เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงใหญ่ทำเลทอง ติดน้ำครับติดน้ำวิวเขื่อนติดน้ำตกด้วยนะครับ สุดพรีเมียมเลยทีเดียว ครบทั้งภูเขาน้ำน้ำตกถนนใหญ่ด้วยนะครับ ติดถนนใหญ่ด้วยและที่สำคัญนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ติด แม่น้ำติดน้ำตกวิวเขื่อนเงี้ยโฉนดครุฑแดงแทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อทำกำไรอยู่อาศัยทำโครงการทำคาเฟ่รีสอร์ทอะไรเหมาะๆเลยทีเดียวทำทุนทำธุรกิจคาเฟ่ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวน้ำไม่ท่วมเลยครับน้ำไม่ท่วม 100% ทำเลอนาคตเลยใจกลางแหล่งท่องเที่ยว หน้าที่ดินกว้างครับติดถนน4 เลนด้วยเดินทางสะดวกสบายแน่นอน ด้านหลังติดน้ำใสจากเขื่อน ด้านข้างก็ติดน้ำจากน้ำตกนางรองถึง 260 เมตรเลยครับ วิวภูเขาล้อมรอบ สวยหรูเลยครับ บรรยากาศดีแน่นอน ทำเลทำธุรกิจมากๆเลยครับ แปลงนี้ อยู่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ บรรยากาศดีทำเลดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้า ที่ดินแปลงสวยเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ที่โฉนดครุฑแดงนะครับไร่ละ 7,500,000 บาทเท่านั้นเอง มีทั้งหมด 40 ไร่ครับ ยกแปลงที่ 225 ล้านครับ ทำเลทองอนาคตไกลครับ แหล่งทุนนี่เหมาะๆเลยทีเดียว ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อผู้ขายได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ